สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจุนพันล้านนะครับ ได้นำเอาพระโคนสมอนะครับพิมพ์ปาน ปางมารวิชัยนะครับตรงนี้เขาเรียกว่ามารวิชัยนะครับ เป็นพระกุนะครับจากอยุธยานะครับ เป็นยุค อยุธยาตอนปลายนะครับ นี่ครับเนื้อหาเก่านะครับถึงยุคถึงสมัยนะครับ ให้ดูนะครับนี่เขาเรียกว่าปางมารวิชัยนะครับ เป็นพระที่สวยงามนะครับ เด่นในพุทธคุณเด่นในเรื่องอยู่ยงคงกระพันนะครับ นี่ครับ พระโคนสมอนี่นะครับเป็นพระพิมพ์ที่มีศิลปะอยู่ในยุค สมัยอยุธยาตอนปลายนะครับอายุการสร้าง จึงอยู่ในช่วงอยุธยาตอนปลาย กระทั่งถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นมักจะพบโคนสมอตามวัดต่างๆนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดอื่นๆ โดยเฉพาะกรุงเทพและนนทบุรีพบมากเป็นพิเศษนะครับ นี่นะครับดูนะครับ เนื้อเก่านะครับถึงยุคถึงสมัยนะครับ มูลเหตุของการได้ชื่อว่าพระโคนสมอมีอยู่ว่าเมื่อครั้ง ที่จัดตั้ง พิพิธภัณฑ์สถานสำหรับพระนคร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระยาวรพงศ์พิพัฒน์ ราชวงศ์เย็นอิสระเสนานะครับเป็นแม่กองซ่อมแซม พระราชวัง บวรสถานมงคลหรือที่เรียกกันว่าวังหน้านะครับ การบูรณะครั้งนั้นได้พบพระพิมพ์เป็นจำนวนมากอยู่ บนเพดานท้องพระโรงนะครับจึงได้ลำเลียงพระพิมพ์ดังกล่าวมากองรวมกันไว้ต้นโคนสมอนะครับ ต้นสมอพิเภกนะครับภายในเขตพระราชวังนะครับ และพระพิมพ์ต่างๆเหล่านั้นจึงมีผู้นิยมเรียกกันว่าพระโคนสมอ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ ดูนะครับสวยงามนะครับ ความเก่าถึงยุคถึงสมัยนะครับ นี่ครับมาดูด้านหลังกันนะครับ พระเนื้อดินนะครับ อายุอยู่ประมาณสักสามร้อยปีกว่าๆนะครับบวกลบนะครับนี่ครับคือพระโคนสมอนะครับ เนื้อหาจัดจ้านสวยงามนะครับ พุทธคุณเด่นด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับเป็นระดับต้นๆนะครับในตำนานนะครับ นี่ครับ คราบเหี่ยวย่นบน ผิวพระนะครับแสดงถึงพระที่มีอายุนะครับ นะครับมามุมดูมุมด้านนี้นะครับ ว่าพระเก่าเป็นยังไงครับ ถึงยุคถึงสมัยนะครับ เก่าครับเนื้อแน่นฝังอยู่ในนะครับ ในพระนะครับดูนะครับ องค์พระสวยงามนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมด้านล่างนะครับ ฐานพระด้านล่างนะครับนะครับ ความหนาความเก่าของพระนะครับ ดูให้ดีนะครับ ยุคอยุธยาตอนปลายนะครับนี่ครับ คราบเก่าคราบกุยังอยู่เต็มเลยนะครับ นี่คือเนื้อดิน เผานะครับ ที่มีอายุนะครับ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยปีนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ครับ นี่คือโคนสมอนะครับ ปางมารวิชัยนะครับ สวยงามจัดจ้านนะครับ ครับตรงมุมนี้นะครับเป็นไงครับ เก่าถึงยุคถึงสมัยนะครับ คราบกูก็ยังมีนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีนะครับ คราบเดิมๆนะครับ ยังอยู่ในองค์พระนะครับ เป็นเนื้อจัดนะครับ ยุคศิลปะยุคอยุธยาตอนปลายนะครับนี่ครับ ร่ำลือกันเรื่องถึงพุทธคุณเรื่อง คงกระพันชาตรีนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ วันนี้ ผม จุนพันล้านได้ให้ท่านมาดูนะครับ ว่าพระเก่า ยุคโคนสมออยุธยาตอนปลายเนี่ยนะครับ ว่าเนื้อเป็นยังไงครับ นี่คือเนื้อแท้ของพระโคนสมอนะครับ พิมพ์ ปางมารวิชัยนะครับ นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จากผมจุนพันล้านนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ